แต่อย่างคุณลุงยังโอเคคือยังเข้าใจเรื่องของ อินเทอร์เน็ตทางไลน์ทางอะไรเราประสานกันได้ครับ
ได้ครับครับครับ
โทรหากันแล้วมันก็โอเคด้วย
ครับ เราเข้าใจอ่ะไม่ใช่ว่าแหม อยู่ๆจะไปโอ้ตรวจไม่มาอย่างโน้นอย่างนี้ คือผมขอความเห็นใจคุณต้นไง
โอ้ไม่ครับสบายครับ
นี่แหละ เออ ทุกคน
ผมใช้คำว่ามันเป็นงานของผมอยู่แล้ว
ได้ครับ
มันตามเปิด เปิดแบบนี้เปิดแบบนี้
กดเลื่อนขึ้นเลย
ขอกดแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้น
เลื่อน reset
ไม่สุด ไม่สุดเลย
เลื่อนลงเลย
ไม่หรอกออกมาแล้ว ผมไลฟ์นะคุณลุงนะเห็นแต่มือคุณลุงนี่นะ
ได้ตามสบาย ได้ครับได้ครับสบายสบายครับครับสบาย
นี่นะครับ โอเค
ไม่ใช่ปัญหา
นะครับ อ่าฮะ ได้เลยโอเคได้เดี๋ยวผมกด นี่ก่อน
ครับ
นะ เดี๋ยวเราดูพระส่วนอื่นๆที่คุณลุงจัดเตรียมให้ด้วยแต่วันนี้ที่เดินทางมาประเด็นแรกๆก็คือที่มาดูก็คือมีดหมอที่คุณลุงส่งให้
ครับ
เนาะที่คุณลุงส่งมาให้ก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมเดี๋ยวเราดูมีดหมอหลวงพ่อเดิม ปิดท้ายอีกอันหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเราตอนนี้เราดูพระก่อนว่ามีส่วนไหนยังไงบ้างเดี๋ยวผมยกตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนนะคุณลุงนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราดูไปทีละรายการเพราะมันบังมองไม่เห็น
ได้ครับ
นะ ก็ถือว่ามาดูพระส่วนอื่นๆด้วยนะครับคุณลุง ล้มแล้วผ่า
ผ่าตัดข้างหลัง
ตัดกระดูกสันหลังคดใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เนาะมันคด เนาะก็เลยนะอยู่ไม่ไกลบ้านผมนะครับนะก็โทรประสานกันมาตลอดนะครับก็วันนี้ก็มาดูพระ นะก็ เพื่อมีรายการเพิ่มเติมด้วยนะครับ คุณลุงก็สะสมพระเยอะอยู่นะครับ คุณลุงบอกไม่เป็นไรอันไหนดูโอเคก็เช่าไปนะว่ากันแต่ว่าอันไหนดูไม่โอเคก็ไม่เป็นไร ก็คือคุยแบบตรงไปตรงมานะครับอันไหนผมดูแท้ผมก็ยินดีเช่านะครับ จริงๆแล้วก็เหมือนกับ ลูกค้าที่มาหาผมแหละ
ครับ
นะครับเนาะจริงๆแล้วก็เหมือนกับการทำงานแต่เมื่อวานลูกค้าหลายท่านหน่อยนะครับ
ครับ เก็บไปเยอะเรามันไม่ได้ เก่งอย่างนี้เนาะ
ครับ
ก็ต้องเก็บไป
ตอนเช่าก็สนุกสนานกันเนาะ
ใช่ครับ
มันก็เพลินนะ
เกิน
ในการสะสม นะครับ คุณลุงจัดโต๊ะให้ผมนั่งอย่างดีเลยไฟก็โอเคครับ
มี มีเขาล้างโอ้โหล้างจนเละเลย
นะครับ
ล้างจนเละ
จริงๆพระนี่ถ้าดูไลฟ์ผมบ่อยๆนี่จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรล้างนะ
ครับ
ลุงนะ
ครับ
เนาะเพราะว่า ถ้าล้างแล้วบางทีมันก็มีผลกับการดูส่วนหนึ่ง
ก็ล้างเองเราไม่ได้ล้าง
คือ ล้างต้องล้างให้เป็นด้วย
ครับ
ผมเอานี้ใส่รวมไปตรงนี้นะ
ได้ได้ได้
คุณลุงบอกถ้าไม่ป่วยก็เจอกันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ยังไงคุณลุงเดินทางไปได้เพราะมันไม่ไกลมาก
ใช่ผมเดินไปได้
อันนี้ผมไว้ตรงนี้นะ
ครับ
อันนี้ผมดูตรงนี้ต่อนะคุณลุงนะ
ได้เลยครับดูได้เลย
ได้ครับ
ตอนแรกขาวโจ้เลยนะแล้วพอใส่
ครับ
ไปเหงื่อมันเข้า
ครับ
มันก็เลยเป็นอย่างนี้เลย ครีมเปิดดูแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
ครับอันนี้ผมดูตามผม ว่า
อ๋อ
ซอกเขาต้องซอกเข้าไปข้างใน ซอกเดียว
ครับ อันนี้เนื้อเขาจะหยาบคุณลุง
ใช่ครับเนื้อมันหยาบ
ไม่ได้เลย หยาบมากๆอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างหนึ่งก็ต้องสำหรับผมน่าจะเล็กกว่านี้นิดนึง
อืม อืม อืมครับครับครับ
นะครับ
จะได้รู้
ได้ครับ น้องมันปันถือกล้องมือแข็งเลยนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้นอกสถานที่นะครับลูกค้าที่นัดไว้ที่ร้านที่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวเข้าไปนะครับ
ดี
อันนี้ไม่ได้โอ้จริงๆผมเพิ่งเช่ามาเนี่ยเมื่อกี้จริงๆจะไลฟ์ด้วย
แล้ว
แต่ว่าไลฟ์ไม่ทันก็เรียกต้องมาหาคุณลุงนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมแกะดูนะ
ฮะแกะได้เลยครับ
นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอันนี้ผมเก็บกันนะ
ครับ
อันนี้แยกไว้ก่อนเดี๋ยวแกะดู
ครับครับครับ
โอเค
ที่แรกมีมาเป็นประหลอดขาวๆเลยอะ
ครับ
ผมตั้งกระใส่พอดูทีเฮ้ยทำไมเป็นเงี้ยมันขึ้นมาหมดเลย
ได้เดี๋ยวดู
พระพวกนี้มันต้อง ข้างหน้ามันต้องขึ้นใช่ไหมครับ
จริงๆแล้ว
ถ้าเรา ไม่รักษา
ได้ครับเดี๋ยวแกะดูน่าจะง่ายกว่า
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวผมเอาแยกออกมาก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเวลาดูเสร็จจะได้
อยากยัดเข้าไปในรัง
ใช่ครับ
การสะสมก็มีความสุขก็เสียเงินก็เสียเงินด้วยไง
ใช่ครับ เช่าก็ตอนเช่ามีความสุขนะครับ
ใช่
แต่ตอนให้เช่านี่รู้สึกจะลุ้นๆหน่อย
ลุ้นๆไง
คุณลุงบอกให้ไลฟ์ได้ผมเลยจะได้เป็นประสบการณ์ของหลายๆท่านนะบางที
ครับ
เช่ามาบางทีถ้าผมมั่นใจนะว่าถ้าคุณลุงดูไลฟ์ในช่วงหนุ่มๆอ่ะผมว่าคุณลุงน่าจะเช่ามาออกไปบ้างนะปล่อยบ้างอะไรบ้างเงี้ยเปลี่ยนมือบ้างนะมันจะทำให้ใช่ใช่ใช่
อืม ใช่ใช่ใช่ มันจะเก่งนะ
แล้วบางทีก็
ถ้าไม่มีการซื้อขายก็ไม่เก่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ผมคิดอย่างเงี้ยบางทีเก็บอย่างเดียวนะบ้าเก็บ
ใช่ครับ คุณป้าชอบไหมครับ เวลาที่คุณลุงส่องพระ
ไม่
ไม่ชอบ
ค่อย work ไม่ค่อย work ไม่ค่อย work
แล้ววันนี้ คุณป้าบอกไหมครับว่าเอ๊ะแล้วเขาจะเช่าไหมหรือว่าเขาจะอะไรไหม
ใช่ก็ถามว่า
บอกเอ๊ะแล้วเขาจะซื้อจริงเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่าก็สงสัย
อ่าฮะ
ไอ้เนี่ยที่วัดไหนไม่รู้
อันนี้ไม่ได้ ใช่นี่พระเกจิพิมพ์ไม่ตรง
เหรอ
ใช่ครับ
ข้างหลังมีกาเกลืออยู่
พระเกจิแน่นอนอ๋อใช่นี่ไง
อ่า
อ๋ออาจารย์เชื้อครับ ที่อาจารย์เชื้อที่ บางซื่อฮะข้างหลังจะมีลายเซ็นอยู่ด้านหลังครับ
ก็ดีนะ
ดีแต่ไม่เขาเรียกไม่เล่นอ่ะ
อืม
เล่นไม่แพงครับ
ก็เขาเล่นกันกี่ตังค์อ่ะ
โอ้ย่อยครับเป็นพระย่อย
ก็ย่อย
ใช่ครับ
ก็ถ้าซื้อก็เอาไป
ได้เดี๋ยว
ขายหมดอะ
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานไม่ไหวเลย
อือหือ คุณลุงปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
72ครับ
โอ้โห พอสมควรแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
ก็สมควรแล้วล่ะอยู่มานานแล้ว
โอ้ ผมว่าถ้าปกตินี่คุณลุงเข้าคล่องแบบ
วิ่งได้เลย
ใช่ไหม
ครับวิ่งเตะบอลได้เลย
อืม โอ้
พอล้มตึ้งลงไปแย่เลยคุณพจน์ก็อายุขนาดนี้ก็อย่าล้มก็แล้วกัน
ครับ
อันตราย
อือหือ
เนี่ยมันพอเราเดินไปปุ๊บเนี่ยมันลื่น
ครับ
มันเงยขึ้นนี้แล้วพอดีเคยเล่นกีฬาพอดีพลิกตัวออกลงข้างเดียวปักตาย
ครับ อ๋อถ้าไม่งั้นหัวลง
ใช่หัวลงตายแล้ว
อืมมันลื่นจากตะไคร่อย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ใช่ฮะผม ข้างบ้านนี่ผมก็ปูกระเบื้องอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วผมไปฉีดน้ำรดต้นไม้
ครับ
อ่านทะลึ่งรองเท้าคู่นึงจะทิ้งแล้วบอกเฮ้ย ใส่อีกทีก็ได้โอ้โหเรียบร้อยเลย
อ๋อ อ๋อคือมันไม่มีดอกยางแล้ว
ใช่ใช่
โอ้โห
เนี่ยนิสัยที่มันทำให้เราเฮงซวย
โหวันนี้เราได้ ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะว่าเหมือนกับเราต้องอย่าประมาทกับการเดินประจำวันด้วยเนาะ
อย่าประมาทประมาท ใช่ครับ
เพราะคุณลุงก็แข็งแรงมากนะเนี่ย นี่ขนาด70กว่าเตะบอลได้นี่ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ อืมห้ามประมาทจริง
ประมาทประมาทไปนิด ห้ามประมาทรองเท้าถ้าดอกน้อยทิ้งเลย
ๆครับ
อย่าได้ไปสนใจมัน
ครับ โอ้โห สวัสดีทุกท่านนะครับใครมีคำถามอะไรถามเข้ามาหน่อยนะ <laughs> คุณลุง ก็เรียกว่าอะไรบรรยากาศแบบสบายๆครับผมเองที่เดินทางไปทุกที่เลยก็เนี่ยเจอเราก็เจอลูกค้าแบบที่ต่างกันนะครับเนาะบางทีผมว่าในแต่ละวันก็เป็นประสบการณ์ของผมเหมือนกันเนี่ยอย่างวันเนี้ย บางทีรองเท้าแตะบางทีเก่าๆเราก็ยังห่วงเหมือนกันนะบางทีเหมือนกับเราใช้ได้เราก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะครับนะ
ใช่ ใช่ครับเพราะนั้น
ทีเราก็ต้องแบบนะ save หน่อยคือบางทีทิ้งได้ก็ทิ้งไป
เพราะนั้นเชื่อผม ทิ้งเลยเชื่อผมทิ้งเลย
ใช่ครับ เนาะ แล้วก็เบื้องก็อย่าใช้แบบที่ลื่นๆมากเนาะ
ใช่ครับ
เนาะ แล้วที่บ้านผมก็คุณพ่อคุณแม่ผมคุณพ่อผมก็80กว่า
ต้องระวัง
นะครับ
ระวัง
ก็ต้อง save ให้มากขึ้น
นะครับ
เอ๊ะเมื่อกี้นี้ ปันปันมี สาย ลุงออสเข้ามาด้วยปะ
อืม ยังไม่มีนะ
อ๋อ
อันนี้แท้แน่นอน
อืมอันนี้ข้างหลังเป็นยัน น้ำเต้า
นะ พระอรหันต์
ผมแกะอยู่นะ
แกะเลยครับ พระอรหันต์ที่เขา เปิด
ครับ จริงๆแล้วคุณลุงก็เป็นคนที่ สมัยก่อนก็คงจะผมว่าเก็บเยอะกว่านี้ไหมเคยแบ่งเพื่อนๆไปบ้างไหม
เคยฮะเคย
ใช่ไหมเนาะก็แบ่งไปบ้างเนาะ
ใช่ครับเคยโดนขโมยด้วย
วาย
<laughs> ดูกันนะหลวงพ่อปานผมเพิ่งเอามาโอ้โห
เพื่อนกันเนี่ยเหรอครับ
โอ้ยกิ๊บเลยเพื่อนกันคือมาดูกันหลายๆคนอย่างเงี้ยเขาหยิบไปเวลาแล้วนั่นมันก็เก็บพอมาดูทีอะไรหายไปไหนวะ
วาย โอ้โห อ้าวสบายแล้ว
<laughs> เราจะรู้ว่าใครอ่ะ
อือหืออือหือ
ไม่รู้หรอก
เราก็ต้องระมัดระวังนะ
ใช่ครับพระให้พระได้เขาดูเนี่ยดูตรงองค์แล้วให้ผมดูด้วย
อ๋อ ครับ ค่อยๆไล่เรียงดูเหมือนกับอย่าชุลมุนน่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อย่าแบบ แบออกมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
จะได้ ระมัดระวังได้ safety ได้
ใช่ครับ
นะครับผมแกะนะคุณลุงนะ
ครับเชิญเลย
วันนี้เรามีครีมกิติมศักดิ์ <laughs> อันบาเล่เลย <laughs> มาคุณลุงเตรียมครีมไว้ให้เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมบิดออกมาดูก่อน คุณป้าบอกว่า ไม่ลุ้นด้วยหรอ ไม่รู้จะได้ตังค์หรือเปล่าวันนี้ <laughs> คุณป้าบอกนะไม่ลุ้นนะเข้าบ้านนอนละ <laughs> พักผ่อนก่อน
อ่าต่อเลย
มาผมแกะก่อน4 องค์ แล้วก็นี้เดี๋ยวมีมีดด้วย โอ้
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
อ่ะปันปันสวัสดีครับหน่อยทักทายเข้าไปด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับมา
สวัสดีครับ
ปันปันทักทายด้วยปันปันเพราะว่าปันปันดูหน้ากล้องอยู่นะครับ
อืม ผมคิดว่าถ้าพระเก๊เนี่ยมันจะไม่ขึ้นขายคุณหรอก
มีส่วนหนึ่งครับจริงๆแล้วมันก็คิดได้ครับแต่ว่าด้วยหลักของการผลิตนะครับ
นะ
บางทีที่มันมีเนื้อเกินมันมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้อง
ไม่ราคา
เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ
อืม อันนี้ที่บอกเห็นเป็นขุยเขยอะไรที่คุณเขาไลฟ์มา
ผิวเขาจะเป็นอีกแบบ
เลย
ใกล้เคียงมากอันนี้
เลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่อีกเหรอ
สำหรับผมยังไม่ใช่
อืม
อ๋อนี่ใช่
นี่แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ครับ อันนี้คุณลุงอยากให้เช่าเท่าไหร่ คุณแม่บุญเรือน
ผมไม่รู้ราคาผมเขาจะให้มาเท่าไหร่
เอาคร่าวๆก็ได้นะ
อืม
อันนี้ผมแกะดูนะ
นะครับ
ติด
ติดนั่นติดอันเนี้ยติดไอ้
ติดกาว
ไม่ใช่
ติดตะกรุดเหรอ
ติดตะกรุด ติดทองมายัดไว้ <laughs> เป็นเรื่องหลวงทีนี้ก็ออกแล้ว แต่ว่าติดตะกรุด
อ๋อ นี่ก็ติดตะกรุด โอ้คุณลุงยัดไหลขนาดเลยนะเนี่ย
ใช่ ติดตะกรุดด้วย
บางท่านเนี่ยอาจจะ คิดว่าผมเนี่ยจะต้องมีพระเยอะๆ5 ล้าน10 ล้าน แล้วผมจะถึงเดินทางหรือต้องมีพระที่แบบ7-8 แสนหรือว่าคือพระแพงๆอ่ะผมถึงจะเดินทางแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคือผมเองเนี่ย ใช้คำว่าถ้ามีเวลาที่สามารถบริหารได้เนี่ย น้อยมากไม่ใช่เรื่องสำคัญของผมเลยนะครับก็อยากจะบอกให้กับหลายๆคนดูนะครับว่าจริงๆแล้วผมเองที่ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เนี่ยเพราะว่าบางทีในงานแต่ละวันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ
อืม
คือมันเป็นอย่างเนี้ย เราก็มีความสุขกับการทำงานแบบนี้เพราะมันคุ้นเคยครับลุงครับ
ครับครับ
เนาะเดี๋ยวผมอนุญาต ไม่ได้
ไม่ได้ นะแล้วปิดไว้ก็ได้ ก็ต้องเหมือนเดิมแล้ว
เออ โอ้คุณลุง ฝีมือมากเลยเพราะว่าตะกรุดมันขยับได้นะคือมันให้ตัวได้นะ
ครับ
มันก็เลยไปยันไว้จนแน่นพอดี
นะ
อืม โอ้ คุณลุงเป็นช่างเหรอครับ
ไม่ใช่ช่างนะผมทำงานอยู่แบงค์เพื่อ
อืม
อยู่แบงค์อะไรเช่าเรื่องอะไรเช่า โดนเยอะมาตลอด แล้วเครื่องอะไรคามที่เช่าแบบไหนบ้างครับ
เครื่องลายคามเครื่องกระเบื้องลายคามนี่จริงๆแล้วถ้าเก่านะครับนะได้หมดนะครับแจกัน นะชุดน้ำชาปั้นชา ได้หมดเลย
อืม
นะครับคุณลุงครับนะได้หมดเป็นชิ้นอ่างโอ่งนะถ้วยชามนะได้หมดเลยคุณลุงครับนะพวกนี้จริงๆแล้วก็ชอบนะครับ
อืม ลูกค้านี่มันวางยาตังค์นะครับกาเล็กๆเนี่ย
ใช่ครับต้องดูครับต้องดูว่า กาแต่ละประเภทมันมีราคาต่างกันเหมือนพระนี่แหละครับ
อืม
นะครับ
เดี๋ยวเราผมค้นมาให้
ได้เลย
เพราะว่าอันนี้ดูจากนี้ก่อน
ได้เดี๋ยวเราก็ประสานกันเรื่อยๆนะเราเดินทางกันไปง่ายๆแล้วผมว่ามันง่ายแล้ว
ครับครับแล้วผมเชิญ เดี๋ยวผมมาเชิญดูที
ได้ครับ ผมว่าง่ายกับการเดินทาง
ข้างนอกข้างนอกมันหายสี่หูไม่รู้ใครจะเอา
หายเลยครับ
หาย
อ่าฮะ
หายเขาได้มาจากเมื่อเขางมจากแม่น้ำมาตอนนี้พวกที่เขา
ครับ
เรือระวังแตก
อืม ครับ
หายหูสี่หูนี่มันหายเก่าอ่ะ
ครับ
อยู่ข้างนอก
อืม
วางไว้ คนไม่รู้หรอก
ครับ
อืม
มีดอันนี้ช่างอะไรคุณลุง <laughs>
ช่างฉิว
คุณลุงเก่งเห็นไหม <laughs> อ๋อแล้วคุณลุงเขาเป็นคนที่ศึกษามามีความรู้นะครับ
มันจะต่างกันนะช่างไข่มันจะไม่มีท้องปลา
ครับ อ่าฮะแล้วตรงนี้มันตัดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่าฮะครับ
เนี่ยดูช่างไข่ก็จะดึงออกมาให้สุด
ครับ
เนี่ยช่างไข่ก็จะไม่มีท้องออกมาก็จะ
อ่าฮะมันจะเป็นเปรียวไปเลยโอเคนะ
เรียวไปเลยใช่
คุณลุงเก่งเห็นไหมนะครับ จริงๆวันนี้ผมเอง ไม่ตำหนิเรื่องของการดูเลยนะแต่ตำหนิเรื่องของ
ครับ
แหนงที่มันหลุดออกนะครับก็เลยคุณลุงอันเนี้ยคุณลุงวันนี้ตั้งใจราคาเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
ที่
ก็นั่นเองคุยกันก็100,000ไม่ได้นะ
จริงๆคุยเบื้องต้นไว้100,000
เออ
นะครับนะแต่ว่าวันนี้ผมจะขออนุญาตลดคุณลุงสักนิดนึงได้ไหมเนื่องจากแหนงมันหลุดออกมาเยอะมาก
อ่า
นะครับก็เลยคิดว่าถ้าผมจะขออนุญาตเช่าคุณแม่บุญเรือนเนี่ย 1 องค์กับอันเนี้ย100,000ได้ไหมคุณลุง
อืม
นะ ขออนุญาตนะครับนี่ก็คือ นะครับ คุณแม่บุญเรือน1 องค์เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีดหมอ1 เล่ม เนี่ยครับเป็น100,000 นะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ด้านหลังเป็น
อืม นะอรหัง
ใช่ครับอันนี้ก็คือจริงๆแล้วสมัย
ออกวัดอาวุธ
สารณะ
นะ
<laughs> วัดก็ได้ทั้งสองวัด
ใช่ใช่
นะครับนะ
แต่นี่สวยนะ
โอเค ใช่ครับสภาพสวยครับนะก็เหมือนกับ ปกติเนี่ยผมจะเช่าแบบนี้ประมาณองค์หนึ่งประมาณ 10,000 บวกลบ
ครับ
นะ 10,000 บวกลบนะครับก็เลยขออนุญาตคุณลุง100,000แล้วกันนะครับนะครับ
แต่สัก150,000นะตัวช่วยผมหน่อย
ขอผมนะครับเกรงใจมากครับ
เอา โอเค <laughs> โอเคโอเคแล้วเนี่ย
โอเคครับนะครับ
แล้วลุงเนี่ย
อันนี้หักอันนี้คุณลุงเอาไว้ใช้นะเพราะว่าเป็นพระดีแล้วก็สวยๆหลักพันเอง
อ่า อ่า อืม อืมอืมอืม
นะครับนะครับนะ
แล้วอันเนี้ย
อันนี้วัดอะไรบันปันจำได้ไหมเนี่ยให้บันปันดู
อ่าเออเออ
<laughs> ลองภูมิหน่อยดิ
เออเออเออ
มองไม่เห็น
เออเออ
ลองภูมิหน่อย
อ๋ออันนี้ หลวงพ่อตวนปะหลวงพ่อสุปลุกเสก
โอเค
ผมว่าถูกใช่
เดี๋ยวให้ดูให้ เพื่อนๆดู โอ้ตอนโอเค
เออ
อ่าฮะนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะแต่อันนี้หักนะอันนี้ไม่ห้อยคุณลุงอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจ่ายตังค์ตรงนี้นะลุงนะ
ใช่ครับ อืม อืม
โอเคคุณป้า <laughs> มารับตังค์แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเอากรอบผมไม่ได้เอาไปนะลุงนะเดี๋ยวเผื่อไว้ใส่พระอันนี้ไม่ต้องผูกเยอะ
ครับอันนี้ ไม่เอาถูกแล้ว เหรอ
ลุงไม่ห้อยอะดีแล้วนะแต่ผมจะเอาไพ่คุณลุงไปด้วยนะ
อืม เอาไปเลย
นั่นนะครับคุณลุงถักเองใช่ไหม
ใช่ใช่
นะ เจ๋งมากเดี๋ยวให้ดูก่อนใกล้ๆเอาปันปันมาตรงนี้ก่อน ให้ดู นี่นะครับ นี่นะอันนี้ นะครับมีดหมอ
เดี๋ยวพระผมต้องไปค้นอีกครับพวกใหม่ๆก็
เห็นไหม ได้ครับ เนี่ยอย่างตรงนี้ที่บอกมีกาวใช่ครับเดี๋ยวคุณลุงค่อยๆค้นนะแล้วเดี๋ยวเรานัดกัน
เช่าใช่ไหม อ่าเดี๋ยวนัดมาอีกที
นะครับ เนาะอันนี้เป็นหลังยันนี้นะครับ
อืม
เนาะก็จะ นี่ชัดเจนนะครับ
อยากจะได้องค์นี้มากเลย
ได้ครับเนาะจริงๆแล้วมีดหมอผมเองก็เป็นคนชอบนะครับเนาะแล้วยิ่งแบบเก่าตัวจริงอ่ะผมจะซื้อ
อืม
ไม่จำเป็นต้องสวยหรือใครมีสวยก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเก่าเนื้อจัดขอให้แท้
อืม
ผมเองเป็นคนที่ส่วนหนึ่งก็สะสมนะครับส่วนหนึ่งก็มีอาจจะปล่อยเช่า
เชื่อไหมว่า
ครับ
รังมดแดงเขย่าเนี่ย
ครับ
ดึงออกปั๊บมีดหมอแย่แม่งถอยหลังเลย
อ๋อ
ผมทดลองแล้วช่วยเขาเอาไว้คนหนึ่ง
ครับ ครับ
มีดหมอเกแย่แม่งวิ่งกัดมือเลย เออ เนี่ยผมกล้าพูดเลยอ่ะเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ผมเนี่ย
เหรอครับ
อ่า มันบอกของมันแท้บอกแท้หาแล้วลงนะดึงดิแล้วก็แย่ดูดิ มดแดงธรรมดามันก็วิ่งกัดนะมดแดงไอ้ส้มๆอ่ะเขย่าเงี้ยพอแย่ปั๊บถอยหลังเลยอ่ะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
เออผมก็งงอ่ะ
เออ
ลองดู
ได้
แล้วก็ คือคล้ายๆว่า
คุณลุงอันนี้100,000นะเดี๋ยวคุณลุงนับอีกทีก็ได้
ครับ ไม่เป็นไร
คุณลุงนับก่อนได้นะครับเนาะสบายนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สบายสบาย
นะ
นะ
มา
องค์นี้ใช้ได้
โอเคเดี๋ยวคุณลุงยังไง ลองดูเนาะเผื่อมีอันไหนที่ แยกออกมาเดี๋ยวผมก็พยายามมีเวลาเดี๋ยวเรามาดูคุณลุงก็ลองแยกเพราะคุณลุงมีข้อมูลที่ดีอ่ะนึกออกไหมคุณลุง
ครับ ครับ
มีเวลาแล้วก็สามารถที่จะ หาข้อมูลแล้วก็ดูรายละเอียดได้
บางทีมันมีกิ่งใหม่กิ่งใหม่ๆอย่างของวัดบรมอย่างเงี้ย
ไม่ยาก อ๋อครับอ๋อ
ผมก็มีอยู่
ครับเดี๋ยวลองดูลุงลองแยกรื้อดูก่อน
เดี๋ยวเอามาหมดเลยผมแยกหมดเลยเยอะๆเลยยังอยู่ในตู้อีกจมเลย
ใช่ใช่ครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตลับไปได้ไหมคุณลุง
ได้ได้
คือผมจะได้ไม่ต้องห่อแต่ผมกลัวแตก
อะไรเอาได้คุณแม่เอาไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ครับนะครับได้ครับ จะได้ไม่ต้องใส่ซอง เนี่ยครับโอเคได้เลย โอเคผมกลัวแตก มาอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตไปปฏิบัติหน้าที่ต่อแล้วนะ
ได้ครับ
ตรงนะเมื่อสักครู่ไลฟ์อยู่ที่บ้านแล้วก็เนี่ยขับรถมาหาคุณลุงที่บ้าน
หมดแล้วยัง
นะครับอันนี้ดูครบทุกองค์ครับ
ดูหมดแล้วครับ
นะครับดูหมดครับดู
ดูหมดเลยใช่ไหม
ทุกกล่องครับ ทุกองค์ครับดูครบ
โอเค
มาขออนุญาตเลยนะครับคุณลุงครับ
ครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณมากคุณพจน์
นะ ได้ครับขอบพระคุณคุณลุงครับนะครับนะ
ครับ ครับครับครับ
อ่ะปันปัน
อ้าวปันปันสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมจำแม่นเลยปันปัน